ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เอาไว้รับชมคลิปต่อไปเนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยช่องน้อยๆวิมานแอร์เคลื่อนที่นะครับก็จะมีแอร์ตัวน้อยแบบนี้แหละซ่อมมาส่งมาซ่อมส่งมาเช็คส่งมาก็มีคำตอบให้ตลอดนะครับ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนแอร์เป็นอะไร หรือเป็นแบบไหนก็ มาบอกผมได้มาถามผมผมมีคำตอบให้ตลอด ก็ไม่ใช่ว่ารับแค่ค่ายเดียวนะครับรับหมดทุกค่ายครับ ส่งมาได้เลย แต่ต้องบอกปัญหาผมก่อนนะว่ามันเป็นอะไร ว่าผมจะซ่อมได้ไหมว่าอาการหนักไหมค่าซ่อมแพงไหมอะไรประมาณนี้ ต้องแจ้งผมก่อนนะถ้าไม่เจออยู่ก็ช่างแอร์เสียส่งมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นอะไรถ้าเกิดผมมาเช็คปุ๊บ คอยพังเนี่ยสมมติว่าคอยพังเออ โหคอยพังนี่หนักเลยนะถ้าถ้าคอยพังนี่คือ เปลี่ยนตัวใหม่เลยอะเปลี่ยนคอยใหม่กับเปลี่ยนตัวใหม่พอๆกันเลยครับ อืมถ้าเป็นแบบนั้น หรือไม่ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคอยดัง คอยมันจะดังข้างในมันจะสั่นแก๊ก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 มันจะดังอยู่ข้างใน มีสองปัญหาครับตัวนั้นน่ะ ปัญหาแรกน็อตหลุด ไม่ใช่น็อตข้างนอกนะ น็อตอะไรอะน็อตในคอยอะครับน็อตยึดคอยอะ น็อตยึดตัวลูกสูบอะหลุดมันก็เลยดังแต่มันก็ยังทำงานอยู่เย็นอยู่แต่มันดัง ตัวนั้นก็ต้องผ่า ทำไม่ได้เหมือนกันต้องผ่าคอมเหมือนกัน ถามว่าถามว่าทำได้ไหมผมทำได้ ทำได้หมดครับแต่เพียงแค่ว่า ค่าใช้จ่ายมันจะสูง เออพอแล้วครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแค่นี้แหละยังไงก็สอบถามผมได้นะครับติดต่อผมได้เลยนี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่นะครับมีสองเบอร์ช่างบอยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ตรงนี้แหละ ไปยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไป ก็ตอนนี้ก็จะเข้ามาที่ประมาณ ห้าพัน ซับแล้วนะครับ ใกล้ ห้าพัน แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ว่าเข้ามารับชม ในคลิปของผม ก็ขอบคุณครับ
Five, four, three, two, one.
แล้วเราก็มาบัดกีนะครับรอบัดกีร้อนก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเบอร์ไว้ด้วยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ช่างบอยนะครับแล้วก็ <coughs> อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่นะครับ ฝากไปด้วยยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้ ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะส่งเช็คคืนนึงแล้วก็เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าประมาณวันอังคาร นี่นะครับตัวนี้จะส่งวันอังคาร ร้อนครับ ยังไม่ร้อน ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แอร์ตัวน้อยก็ส่งมาให้ผมซ่อมได้ เช็คน้ำยาได้ ล้างได้ ทำได้หมดทุกอย่างครับ ขอได้ว่าลูกค้าไว้ใจแล้วก็ส่งกลับมา ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รอประกอบ แล้วก็ไปส่งลูกค้า ง่ายๆครับ แค่นี้เอง ก็อย่างที่ผมบอกไปเลย เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกตัวด้านในตัวนี้ครับ เนี่ยข้างในตัวเนี้ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านใน ผมก็จะไม่แกะให้ดูนะครับ เนี่ยมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เอาไว้ตัดความเย็นด้านหน้า ถ้าอุณหภูมิมันถึงที่เราตั้งไว้แล้วอ่ะ มันก็จะตัด มันจะตัดเหลือให้แอร์ตัดการทำงานนะครับ ตัดคอมเพรสเซอร์ประมาณห้านาที หรือไม่อาจจะไม่ถึง แล้วแต่เครื่องความหน่วงของคอมนะครับ แต่ละรุ่นมาไม่เหมือนกัน <coughs> ผมเคยเจอรุ่นหนึ่งครับ รุ่นเมื่อตอนที่ว่า อันนั้นนะฮะ ที่ว่าเป็นแบบ อะไรอะ ที่ว่าเป็นรุ่นแรกครับ น้ำยา อา อะไรนะ รุ่นแรกๆเลยครับ เจอนั่นแหละ คอมรุ่นนั้นนะมันจะหน่วง มันจะทำความเย็นได้ช้า แต่พอเย็นแล้วมันจะเย็น วันนี้เราก็มานั่งคุยกันเนาะ เดี๋ยวรอหัวแรงร้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาบัดกี ร้อนแล้ว นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอ๊ยหลุด ก็เสร็จแล้วครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็ประกอบเสร็จแล้วก็เช็คล้างให้ลูกค้า ก็แค่นั้นก็เสร็จแล้ว เตรียมส่ง ก็ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบแล้ว ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปต่อไป นี่นะครับเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมาก <coughs> ก็ตอนนี้ก็ประกอบน็อตเสร็จแล้ว เปลี่ยนสายไฟหนึ่งเส้น ล้างแอร์ ล้างเช็คให้ลูกค้าครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ทิ้งไว้คืนนึง พรุ่งนี้ วันอังคารก็ส่งให้ลูกค้า ลูกค้าเขาส่งกลับมาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้ถามเขาว่าเขาส่งมาเท่าไหร่ค่าส่ง ก็ไม่เกินสองร้อยครับค่าส่งส่งกลับมา ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ผมก็จะไม่บอกนะครับว่าลูกค้าชื่ออะไร เดี๋ยวมันจะกระทบกับเขานี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้เปิดรับซ่อมเองนะครับ เปิดร้านเองนะครับ อันเนี้ย ก็ยังไงก็สอบถามได้นะครับว่า นี่ครับ ขาจ้วมองเห็นทะลุด้านหน้านะครับ ก็ยังไงก็สอบถามผมได้ครับ ว่าทำแบบไหนอะไรแบบไหนยังไง ถ้าทำเองไม่ได้หรือช่างแถวบ้านมันอยู่อยู่ไกลครับ หาไม่ได้ก็บอกผม โทรมาปรึกษาผมได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ช่างบอย แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ อะไรนะ และอีกเบอร์หนึ่งของผมก็ ศูนย์เก้าสี่ ห้าแปดห้า สี่เจ็ดห้าสี่ นะครับ อีกเบอร์หนึ่ง ก็สามารถติดต่อได้ทั้งสองเบอร์เลยตอนนี้ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาลองเช็คดู ว่าเปิดติดไหม เดี๋ยวผม เอางี้ นี่ดีกว่า นี่ครับก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก นี่ เสียบตรงนี้เลย เสียบแล้วครับ นี่ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วปกติ นี่ ลมแรงกว่าเดิมครับ <coughs> ก็ถามว่า วันนี้ทำไมไม่เอาตัววัดมาวัด ตัววัดผมเจ๊งไปแล้วเดี๋ยวจะต้องไปซื้อใหม่ เดี๋ยวเย็นไม่เย็นเดี๋ยวคืนนี้ไปลองกันก็ฝากคนที่ติดตามด้วยนะครับคนที่ชอบผมหรือไม่ก็คนที่ดราม่าก็แล้วแต่ผมคิดแค่นี้เองครับคนที่ว่าเขาเข้ามาคอมเมนต์ที่เขามาว่าผมมาดราม่าถ้าเขาไม่ดูเขาจะไม่รู้ได้เลยว่าผมทำแบบไหนทำแบบไหนเขาจะไม่รู้ได้เลยเพราะว่าเขาติดตามผมเนี่ยเขาถึงรู้นี่แหละเขามีคนแบบเนี้ย มันแบบหลายประเภทครับผมก็ไม่ได้ว่านะนี่มาพูดให้ฟังกันเฉยๆแต่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเปิดที่สิบห้าองศาเย็นแล้วครับ ตัววัดผมมันเสียผมก็เลยไม่ได้เอามาวัดเลยมันพังไปแล้ว นี่ครับก็ดูโดยรวมรอบๆก็ประมาณนี้ อืม ก็เสร็จแล้วเปลี่ยนสายไฟหนึ่งเส้น นี่นะครับเปลี่ยนสายไฟหนึ่งเส้น อ่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ก็เอาไปลองครับ ยังไงก็